วันนี้ก็ลองมาดูเห็ดนะคะ เข้าป่าเก็บเห็ดเนาะ วันนี้ติ๋มจะลองมาดูซิว่ามีไหมฝนตกหลายวันแล้วนะคะ ก็ลองจะมาเดินดูนะคะ จนเย็นแล้วล่ะวันนี้นะคะ มองเดินเข้ามาก็ไม่ค่อยเห็นแล้วล่ะ ตาลายหมดแล้ว เดินตามทางไปก่อนนะคะ เนาะมาสำรวจดู ดีกว่าไม่ได้มาเลยเนาะฝนลงเม็ดนะ ไม่ใช่ฝนลงเม็ดหรอก ฝนมัน ถูกใบอันนั้นเนาะก็เลยลงมา เดินเข้าไปดูเลยเนาะ มองไม่ค่อยเห็นหรอก เพราะว่า มาจนเย็นแล้วนะคะ เผื่อจะเห็นสักดอกสองดอกเนาะ อะไรมันก็เกิดขึ้นได้นะคะ โอ้แต่ยุงเยอะจัง เสียงนก แต่ยุงเยอะจังเลย ยังไม่เกิดเลยอ่ะ ยังไม่มีเลย แต่ยุงเยอะมากเลย แมงมุม เห็นไหมคะเนี่ย เดินห่างๆก่อน ขนาดเห็ดพิษยังไม่มีขึ้นเลยนะคะ ฝนตกเนี่ย ก็น่าจะอีกสองสามวันเนาะ ให้แดดมัน ให้แดดมันร้อน ให้มันร้อนกว่านี้สักหน่อย ยังไม่มีจริงๆอ่ะ ไม่มีจริงๆด้วย เห็ดหนังไก่ เห็ดมันปูก็ไม่มี สเตนซบก็ไม่มีนะคะ ยังไม่ขึ้นเลย นี่นะคะ พามาชมก่อนเนาะ ฝนตกสองสามวันนึกว่ามันจะขึ้นนะคะ แต่มันไม่ขึ้นเลย แต่ยุงเยอะมาก บอกเลย อุ้งงี้ อุ้งงี้เต็มหูเลย <laughs> ยุง หาเห็ดก็ต้องใจเย็นเหมือนกันนะคะ นี่มันครึ่งขึ้นเนี่ย ไม่รู้เห็ดอะไรเนี่ย ดอกน้อยๆ น้อยๆ นะคะ ดอกน้อยๆ หรือร้อนอีกสองสามวันก็ไม่รู้เนาะ คิดว่าน่าจะร้อนอีกสองสามวันนั่นแหละ มันจะขึ้นแล้วนะ เดี๋ยวลองเดินไปทางนี้ดูก่อน ก็ไม่มีเลยนะ เนี่ยดู เนี่ยค่ะ แบบเนี้ยมันน่าจะขึ้นนะ เห็นไหมคะ เพื่อนๆเนาะ มันน่าจะขึ้นแต่มันไม่ขึ้น มันไม่ขึ้นนะคะ แบบเนี้ย ตรงใบฟุมใบเฟิร์นเนี่ย มันน่าจะขึ้นนะ เนี่ย ไม่มีเลย ไม่รู้เห็ดอะไรอ่ะ มันกำลังขึ้นดอกน้อยๆนี่ไง ดอกเล็กๆ ดอกน้อยๆ หรือมันยังไม่ขึ้นก็ไม่รู้เนาะ รออีกสักสองสามวันนะ ติ๋มว่านะ มันเพิ่งเห็ดไอตัวน้อยๆขึ้นดอกน้อยๆขึ้นอยู่ เต็มเลยดู ขาวๆเต็มเลยอะ ไม่รู้เห็ดอะไร เห็นไหม ขาวๆเต็มเลยอะ กำลังขึ้น เข้ามาก็เงียบเหมือนกันนะ เดี๋ยวคราวหน้าติ๋มจะพามาดูใหม่นะคะ เพื่อนๆเนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ ให้ติ๋มด้วยนะคะ เนี่ยนะคะ สวัสดีค่ะ ดูรอบตัวเลย